ราตรีสวัสดิ์คุณ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับความเย็นยะเยือกที่แทรกซึมอยู่ในบ้านพักต่างจังหวัดหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นมันมีเรื่องเล่าขานกันมานาน เรื่องของผีตายทั้งกลม คุณคงเคยได้ยินเรื่องผีตายทั้งกลมมาบ้างใช่ไหม วิญญาณที่ถูกกักขัง ความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุด บ้านหลังนี้คุณจะรู้สึกถึงมันได้ทันทีที่ก้าวเข้าไป ความหนักอึ้ง ความเย็นที่แม้แต่แดดร้อนก็ไม่อาจละลายได้ ว่ากันว่าผู้หญิงคนนั้นเธอถูกทิ้ง ถูกทิ้งไว้ในบ้านหลังนั้น ให้เจ็บปวด ให้คลอดลูกคนเดียว และสุดท้ายเธอก็สิ้นใจพร้อมลูกน้อยในครรภ์ เสียงกรีดร้อนคุณจะได้ยินมัน โดยเฉพาะในยามค่ำคืน เสียงที่แหลมสูง โหยหวน เหมือนกำลังเรียกหา เรียกหาใครบางคน หรือบางทีอาจจะเรียกหาคุณ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า เคยมีคนเข้าไปพักในบ้านหลังนั้น แล้วเจอดี เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง หน้าตาบิดเบี้ยว เลือดไหลอาบ เธอจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ก่อนที่จะหายวับไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังสนั่น ลูกของฉัน ลูกของฉันอยู่ไหน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่เสียงกรีดร้องหรือภาพหลอนที่น่าสะพรึง แต่เป็นรอยเปื้อนเลือดที่จะปรากฏขึ้นบนผนัง ทุกครั้งที่มีคนตั้งใจจะลบมันออก มันจะกลับมาเข้มข้นกว่าเดิม เหมือนกับว่าวิญญาณร้ายกำลังท้าทาย คุณกล้าพอที่จะไปเยือนบ้านหลังนั้นไหม กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความแค้นที่ไม่มีวันมอดดับ หรือคุณจะเลือกที่จะอยู่ในความมืดฟังเรื่องเล่าของผมต่อไป เพราะเรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุดยังไม่จบแค่นี้ คุณเริ่มขนลุกแล้วใช่ไหม รอฟังเรื่องต่อไป รับรองว่าจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน